คลิปนี้จะมาเทรด Blitz Exnova ผ่าน iPad นะฮะ ด้วยสคริปต์ ZtartUp Follow Buff นะครับ แล้วก็ใช้ตารางการเงินคุณ Bestview นะฮะ เริ่มต้นที่ สามร้อย บาทครับ อ่ะ ผมจะใช้ทั้งหมด หก ไม้แล้วกันนะฮะ ทุนอยู่ที่ สองสองหนึ่งหกสอง ฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอสัญญาณเข้าเทรดครับ ไม้ที่หนึ่ง สามหนึ่งหก ฮะ อ่ะ เทคนิคนี้ไม่ยุ่งยากครับ รอสัญญาณแล้วก็เข้าแท่งที่สัญญาณแจ้งเตือนได้เลยครับ กับ ZtartUp Follow Buff นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับว่าแม่นยำแค่ไหนฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอสัญญาณก่อนนะครับ สัญญาณมาไหม อ่ะ สัญญาณมาครับ กดเข้าได้เลยฮะ สัญญาณมาปุ๊บให้เพื่อนกดเข้าได้เลยครับ จบไหมฮะ อ่ะ ไม่จบฮะ ไปไม้ที่สองครับ ไม้สองมาไหมฮะ อ่ะ กดเข้าที่ปลายแท่งเทียนเลยครับ เข้าแท่งที่สัญญาณแจ้งเตือนได้เลยครับ นี่นะฮะ สัญญาณแจ้งเตือนปุ๊บให้เพื่อนกดเข้าได้เลยครับ จบที่ไม้สองสวยๆฮะ อ่ะ พอเสร็จแล้วกลับมาเริ่มต้นที่ไม้หนึ่งใหม่ฮะ สามหนึ่งหก รอสัญญาณเข้าเทรดครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ถ้าสัญญาณไม่มาเพื่อนๆไม่ต้องกดเข้าฮะ แต่ถ้าสัญญาณมาแบบนี้กดเข้าได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นแท่งเทียนหรือปลายแท่งเทียน มีโอกาสที่จะถูกอยู่แล้วครับ นี่ฮะ ออเดอร์นี้ผมเข้าที่ปลายแท่งเทียนฮะ ก็จบสวยๆครับ ออเดอร์ที่สามฮะ เดี๋ยวรอสัญญาณเข้าเทรดต่อครับ มาไหมฮะ สำหรับสคริปต์ ZtartUp Follow Buff นะฮะ เพื่อนก็สามารถเข้าไปโหลดได้ครับ ผมวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ในช่อง TikTok แล้วนะครับ ส่วนช่องทางอื่นก็อยู่ใน description นะฮะ เข้าไปโหลดได้เลยนะครับ รอสัญญาณฮะ ออเดอร์ที่สามครับ สัญญาณยังไม่มาฮะ เมื่อกี้จบ อ่า ออเดอร์หนึ่งจบไม้สอง ออเดอร์สองจบไม้หนึ่งครับ ออเดอร์สามจะจบไม้หนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ อ่า สัญญาณยังไม่มาครับ อ่า มาฮะ กดเข้าได้เลยครับ ตอนนี้เข้าแท่งหนึ่งไม่ทันฮะ โดดมาแท่งสองไม่เป็นไรครับ ผิดฮะ ไปไม้สองฮะ ไม้ที่สองมาฮะ กดเข้าเลยฮะ นี่สัญญาณโผล่มาฮะ แต่ตอนนี้โดนสวนครับ ก็เตรียมไปไม้สามได้เลยฮะ เพราะว่าสัญญาณสวนแบบนี้เพื่อนต้องระวังด้วยนะครับ จบที่ไม้สามหรือเปล่า อ่ะ เข้าฮะ เรียบร้อยครับ แบบนี้ฮะ เข้าปุ๊บแล้วสัญญาณเด้งขึ้นแบบนี้เรียบร้อยครับ สำหรับสคริปต์ ZtartUp Follow Buff ฮะ เพื่อนก็สามารถไปโหลดมาใช้ได้เลยครับ ผมวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เพื่อนแล้วนะฮะ และคลิปอื่นๆเพื่อนก็สามารถไปย้อนดูได้ในช่อง ZtartUp เลยนะครับ